ขายไปได้กี่ชิ้นเนี่ยสังเกตว่ามันเป็นตัวเลขก็จริงแหละ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ format ที่เป็นตัวเลขนะ แล้วผมกด enter ตรงนี้ สังเกตว่าผมจะสามารถสกัดตัวเลขออกมาได้แหละ แต่ถ้าผมใช้ apply เข้าไปปุ๊บ สังเกตว่าข้อมูลของผมจะ clean เรียบร้อยแล้ว เราจะได้ข้อมูล สอง อันนี้มาเป็น sales แล้วก็เป็น price ผมจะบอกว่านี่คือ total sales นะสมมติ แล้วเอา สอง อันนี้มาคูณกัน คราวนี้ผมก็จะได้ยอดขายแหละ ของข้อมูลที่ผมเก็บมาจาก Shopee ถูกไหมผมก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ อันนี้มันคือของร้านอะไรนะ ในราคานี้ สวัสดีครับ ผมซิปป้าจาก Ultimate Python นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของ Regular Expression กันครับ ต่อจากคลาสที่แล้วนะครับที่เราได้เก็บข้อมูลจาก Shopee ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในเรื่องของการเก็บข้อมูลจากเว็บไซต์ e-commerce นะแล้วก็ข้อมูลโดยทั่วไปเลยเนี่ยถ้าข้อมูลเราดึงมาแล้วเนี่ยนะครับหลายครั้งเนี่ยข้อมูลมันจะยังไม่พร้อมใช้งาน อย่างเช่นในเรื่องของราคา สังเกตว่ามันไม่ใช่ตัวเลขถูกป่ะจริงๆแล้วมันควรจะเป็นตัวเลขแหละ แต่ว่าพอดึงมาปุ๊บมันมีเรื่องของ pattern ต่างๆ หรือว่า format ต่างๆ ที่ใช้แสดงผลถูกไหมมันก็ยังไม่พร้อมใช้งานนะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเรื่องของยอดขายนะครับขายไปได้กี่ชิ้นเนี่ยสังเกตว่ามันเป็นตัวเลขก็จริงแหละ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ format ที่เป็นตัวเลขทันทีถูกป่ะเราจะไม่สามารถเอาแบบสมมติผมจะหายอดขายเงี้ยผมเอาราคาใช่ป่ะคูณกับเซลล์อย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ยอดขายถูกไหมเพราะมันไม่ใช่ข้อมูลตัวเลขจริงๆนะครับซึ่ง regular expression เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราสามารถสกัดข้อมูลตรงนี้นะออกมาเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้อย่างเช่น สกัด สอง สอง หนึ่ง เก้า มานะครับแล้วก็สกัดแบบโอเคสอง ยี่สิบสี่จุดหนึ่งพันก็คือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ใช่ไหมนะครับ regular expression เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถดึงตัวนี้นะสองหนึ่งเก้าเนี่ยกับ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เนี่ยออกมาจากข้อความพวกนี้ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเรามี ข้อมูลตัวอย่างด้วยนะครับที่ที่ลิงก์นี้นะครับผมจะแปะไว้ใน description นะครับให้ทุกคนสามารถเข้ามาใช้งานข้อมูลตัวอย่างตรงนี้ได้นะครับก็พอมาที่ลิงก์นี้ปุ๊บนะให้ทำงี้นะครับไฟล์แล้วก็ make copy ไปนะครับเนาะแล้วก็ไปตั้งชื่อใหม่ก็ได้นะแล้วก็เอาตัวนี้เป็นไฟล์ตัวอย่างที่อาจจะทำไปด้วยกันได้นะครับในเรื่องของ regular expression เนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องมือที่เราใช้ได้ทั้งบน Google Sheet นะแล้วก็ทั้งบน Python เลยนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวอย่างของ Google Sheet เนี่ยใช้ส่วนหนึ่งแล้วกันแล้วก็เอาส่วนใหญ่เนี่ยจะไปอยู่บน Python แล้วกันนะครับเพื่อให้มันจบที่เดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงการใช้งานของทั้งสองส่วนเลยซึ่งถ้าเราจะใช้ regular expression นะครับในตัว Google Sheet เนี่ยอ่านี้ผมลบอันนี้ก่อนนะแล้วผมจะใช้ การสกัดในคอลัมน์ E แล้วกันนะในการสกัดเรื่องของยอดขายในเรื่องของยอดขายเนี่ยนะครับสังเกตว่ายอดขายที่เราขายได้เนี่ยมันจะมีคำว่าขายแล้วข้างหน้าใช่ปะมี ตัวเลขตรงนี้ใช่ไหมอ่าจำนวนขายได้ใช่ไหมจำนวนที่ขายได้ แล้วก็หน่วยนะครับหน่วยที่เป็นยอดขายจริงๆ ถูกไหมอย่างเช่นแบบหน่วยพันหรือว่าเป็นหลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ Regular expression นะครับจะช่วยเราแก้ปัญหาตรงนี้ครับ ก็คือมันจะช่วยให้เราสามารถใช้คำสั่งพิเศษในการอธิบาย logic ให้ยืดหยุ่นเหมาะสมกับข้อมูลมากขึ้น อย่างเช่นอะไร อย่างเช่น ถ้าผมต้องการตัวเลขออกมาจากคอลัมน์ตัวเซลล์เนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้อมูลที่ผมต้องการคืออะไรถูกปะผมแค่รู้ว่าในคอลัมน์นี้เนี่ยมันมีตัวเลขอยู่ แล้วผมต้องการตัวเลขออกมาถูกไหมครับซึ่งตัวเลขเนี่ยมันจะมีความหมายยังไงก็ได้ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยคอลัมน์นี้บังเอิญว่ามันต้องการตัวเลข เพราะตัวเลขเนี่ยเป็นยอดขายไง เราจะใส่ logic ไปเป็นให้ไปดึงตัวเลขมานะครับ ซึ่งวิธีการใช้ regular expression ใน Google Sheet นะ เราใช้คำสั่งนี้ regex นะครับ แล้วก็ extract นะ แล้วเราจะไปคลิกในเซลล์ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเซลล์นี้ เสร็จแล้วเราจะใส่ regular expression เข้าไปนะ regular expression เนี่ย นอกจากที่ตัวมันเองจะเป็นคำสั่งเนี่ยนะครับ มันยังเป็นตัวอักษรพิเศษที่ใช้เพื่ออธิบาย pattern ด้วยนะครับ ซึ่ง key หลักๆของ regular expression เนี่ย คือการที่เราเข้าไปทำความเข้าใจวิธีการสื่อสาร pattern ด้วยอักษรพิเศษที่มันเตรียมเอาไว้ให้นะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานที่สุดเนี่ย regular expression เนี่ย เราสามารถใช้เพื่อค้นหาคำที่เราต้องการได้ อย่างเช่น ถ้าผมต้องการดึงคำว่าขายแล้วเนี่ยนะครับ ขายแล้วนะ ออกมาจากคำนี้เนี่ย ผมจะใส่คำว่าขายแล้วลงไปนะ ก็คือ double quotation แล้วก็ขายแล้วอย่างนี้นะ อันนี้คือการกำหนดว่าเราจะดึงคำว่าขายแล้วถูกไหมผมก็จะได้คำว่าขายแล้วออกมาจากตรงนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ ถ้าผมไม่ได้ต้องการคำว่าขายแล้วเนี่ย ผมต้องการคำว่าพันนะ สมมุตินะ เพราะตรงนี้มันจะมีแบบ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง พันใช่ไหมบางตัวมันไม่มีพันอะไรเงี้ยนะ ผมจะลองลากตรงนี้ลงมานะ regular expression ก็จะเข้าไปหาคำว่าพันให้เราครับนะ ซึ่งถ้าอันไหนไม่มีเนี่ย มันก็จะขึ้นมาเป็น เอ็น เอ เนาะ ก็คือไม่มีนะ หาไม่เจอ เห็นไหมบางอันมันไม่ได้มีพันนะ ลักษณะประมาณนี้ คราวนี้เนี่ย เวลาที่เราจะดึงเลขเนี่ยนะครับ หรือว่าดึงข้อมูลที่เราต้องการด้วยการบอก pattern เนี่ย บางทีเราไม่รู้ไงว่าข้อมูลที่เราต้องการคืออะไรถูกปะเราไม่ได้ เราไม่ได้สามารถบอกได้ว่าเราต้องการคำว่าขายแล้ว หรือว่าต้องการคำว่าพัน เพราะอะไร เพราะถ้าผมรู้ว่าผมต้องการคำว่าขายแล้ว ผมก็พิมพ์ว่าขายแล้วก็จบถูกปะไม่ต้องดึงมา แต่ถ้าเกิดเราต้องการระบุตัวเลขนะ ถ้าผมยังใช้วิธี traditional อยู่หรือว่าการระบุลงไปเลยว่าผมต้องการอะไร อย่างเช่น ถ้าผมต้องการ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ย ผมใส่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เข้าไปก็จริงนะ อันแรกผมอาจจะดึงได้ แต่ตัวเลขถัดไปก็ปัญหาเดิมถูกปะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมี ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ซะทุกอันไป สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยคือผมจะไม่ ผมจะเปลี่ยนจากการระบุสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยเป็นระบุความเป็นไปได้ลงไปนะครับ ความเป็นไปได้กับลงไป อย่างเช่น ถ้าผมต้องการตัวเลขเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าผมจะไม่ไม่ได้ดึงศูนย์หรือไม่ได้ดึงเก้าหรือไม่ได้ดึงสองหรือหรือดึงสี่เป็นพิเศษถูกปะแต่สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยคือผมจะดึงตัวหนังสือที่มันเป็นไปได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าอันนี้คือการระบุว่าเราจะดึงตัวเลข ซึ่งวิธีการระบุด้วย regular expression เนี่ยคือเราจะเข้าไปแก้ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะใส่เป็น วงเล็บเหลี่ยมนะนะวงเล็บเหลี่ยมอย่างงี้ วงเล็บเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นการบอกว่าตัวหนังสือที่เราต้องการที่จะดึงออกมาเนี่ยนะครับหรือว่าตัวเลขที่เราต้องการดึงออกมาเนี่ยไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับตัวใดตัวหนึ่ง แต่ดึงทุกตัวที่ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า เราจะเขียนอย่างนี้ ถ้าเราเขียนอย่างนี้นะ วงเล็บเหลี่ยมแล้วใส่ ศูนย์ ถึง เก้า เนี่ยหมายถึงว่าเราจะดึงตัวเลขที่เป็นไปได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า แต่ถ้าเราเขียนแค่นี้แปลว่าเราจะดึงแค่ตัวเดียว ดังนั้นถ้าผม run ตัวนี้นะ กด enter ไปนะ กด enter ไป สังเกตว่ามันจะไปดึงตัวเลขตัวแรกที่มันเจอครับ นั่นก็คือ สอง ถูกป่ะนะอย่างเช่นถ้าผมลากลงมาตรงนี้ มันจะดึงตัวแรกที่เจอหมดเลยครับ สอง หก หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง อะไรเนี่ยนะนะ มันก็จะดึงตัวแรกมา อันนี้คือ regular expression อันนี้คืออันแรกที่เราได้เรียนนะ คือวิธีการที่เราระบุข้อมูลที่เราต้องการโดยที่เราไม่ระบุข้อมูลที่เราต้องการงงไหม คือเราระบุไปเลยว่า pattern เราต้องการอะไรนะ ก็คือเราต้องการตัวเลขแต่ไม่ได้ fix ตัวเลข แต่พอเราเขียนตรงนี้ได้เนี่ย อันนี้เราจะเรียกว่า set of characters นะครับ set of characters ก็คือเราบอกความเป็นไปได้มันลงไปนะครับว่าโอเค ผมจะหาตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าโดยที่ผมจะไม่ระบุว่ามันเป็นเลขอะไร เพราะว่าข้อมูลจริงมันมันไม่รู้ถูกปะมันมันก็แล้วแต่ว่ามันจะได้อะไร แต่คราวนี้ถ้าผมต้องการดึงข้อมูลตัวเลขที่อยู่ติดกันหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับ ผมจะต้องใส่สัญลักษณ์พิเศษลงไปนะเพื่อให้เกิดการทำซ้ำถ้ามีแค่วงเล็บมีแค่ศูนย์ถึงเก้าเนี่ยอันนี้คือการดึงตัวเลข แต่ถ้าผมใส่บวกเข้าไปหลังวงเล็บเนี่ยนะครับ อันนี้จากตอนแรกที่เราดึงตัวเลข หนึ่ง ตัวเนี่ย มันจะเป็นการดึงตัวเลขที่อยู่ติดกันออกมาทั้งพืชเลยนะ แล้วผมกด enter ตรงนี้ สังเกตว่าผมจะสามารถสกัดตัวเลขออกมาได้แหละ โดยที่ผมไม่ต้องรู้เลยว่าตัวเลขของผมคือเท่าไหร่ และมีกี่ตัวถูกไหมแต่ผมบอก pattern กับ regular expression ไปว่าข้อมูลที่ผมต้องการเนี่ยคือตัวเลขที่อยู่ติดกันนะครับ ซึ่งอันนี้สังเกตว่ามันยังไม่เสร็จสิ้นถูกไหมเพราะว่าถ้าผมต้องการตัวเลขจริงๆเนี่ยใน ยี่สิบสี่ เนี่ย ยี่สิบสี่ มันยังมีจุดหนึ่งอยู่เนี่ยครับ ก็คือมันเป็น ยี่สิบสี่พันจุดหนึ่งก็คือร้อยใช่ไหมก็คือ สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะผมยังขาดไปร้อยหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกำหนดก็คือผมกำหนดให้มันดึงตัวเลขถูกไหมแต่มันมีอะไรมาคั่นครับเนี่ยมีจุดมาคั่นถูกไหมวิธีการที่เราแก้เนี่ยแก้แก้ง่ายมากเลยนะ คือเราก็เข้าไปที่ตัว regular expression ของเราเนี่ยแหละ แล้วก็ใส่จุดเพิ่มเข้าไปในความเป็นไปได้ของเราครับ จากตอนแรกเราใส่แค่วงเล็บเหลี่ยมตรงนี้ใช่ปะแล้วมีแค่เลขเนี่ยเราก็ใส่จุดเพิ่มเข้าไปนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้ามันเจอจุดมันก็จะดึงมาด้วยนะ เราก็จะได้ข้อมูลตัวเลขมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้พอเราสกัดตัวเลขมาได้นะ ผมก็จะลากสูตรไปเนาะให้ให้มันครบทุกอันนะครับนะเราก็จะได้ตัวเลขมาทั้งหมดแหละ ตัวไหนที่ไม่มีเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น เอ็น เอ นะครับ เราอาจจะใส่ครอบลักษณะนี้ก็ได้นะ ก็คือ if error ใช่ไหม ใส่เป็นศูนย์ก็ได้ เวลามี เอ็น เอ มันจะได้เป็นศูนย์ไปนะนี่คือข้อมูลของยอดขายถูกแล้วคราวนี้เวลาที่เราทำงานกับข้อมูลใดๆเนี่ยนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้ของ regular expression ถูกปะแต่สังเกตนะ regular expression เนี่ยเราไม่ได้แคร์เลยถูกปะว่าเออมันต้องเป็นพันหรือว่ามันไม่เป็นพันหรือว่ามันเป็นร้อยอะไรเงี้ยนะ เพราะข้อมูลที่เราใช้จริงเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับกรณีไปถูกไหมมันต้องขึ้นอยู่กับ characteristic นะครับหรือว่าคุณสมบัติที่ข้อมูลนั้นมีนะครับหรือว่าลักษณะของข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยที่เราทำงานด้วยเนี่ยลักษณะเป็นยังไง สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยถึงผมจะได้ตัวเลขมานะผมจะได้จุดมาเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่สะท้อนความเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผมได้ตัวเลขมาแล้ว แต่ว่าเฮ้ยบางอันมันเป็นพันนะมันเป็นหลักพัน บางอันมันเป็นหลักหน่วยนะครับซึ่งเวลาที่ทุกคนเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยครับก็ต้องเข้าไปดูด้วยนะนะวิธีการที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะทำงานกับข้อมูลลักษณะไหนใช้คำสั่งประมาณไหนเนี่ยคือเราจะต้องเข้าไปดูข้อมูลที่เราเก็บมาได้ก่อนนะครับใน Google Sheet เนี่ยก็อาจจะระดับหนึ่งถูกไหมแต่ถ้าผมเนี่ยผมจะถนัด Excel มากกว่า ผมก็จะดึงข้อมูลออกมาก่อน แล้วก็ลองไปดูใน Excel ว่าเออข้อมูลมันมีลักษณะไหนบ้างอะไรอย่างงี้นะบังเอิญว่าของ Shopee เนี่ยค่อนข้างมีความหลากหลายที่น้อยทำให้เราจัดการง่าย ก็คือมีอยู่แค่ สอง กรณีเท่านั้นคือ ถ้าสมมุติว่าตัวเลขที่เป็นจุดเนี่ยนะครับหรือว่าข้อมูลที่มันมีจุดเนี่ยมันจะตามด้วยคำว่าพันชิ้นเสมอนะอันนี้คือความเข้าใจของข้อมูลนะต้องดูไปแต่ละข้อมูลนะครับ อันนี้ไม่มีการ assume นะเราต้องเข้าไปศึกษาด้วยถูกปะว่าข้อมูลที่เราต้องการทำงานด้วยเนี่ยลักษณะเป็นยังไง rules ของมันคืออะไรกฎของมันคืออะไร ในคอลัมน์นี้ข้อมูลที่มีจุดจะตามด้วยพันเสมอ ข้อมูลที่ไม่มีจุดจะเป็นหลักหน่วย แปลว่าถ้าผมจะเตรียมข้อมูลให้เอาไปใช้งานได้เนี่ยผมสามารถทำอย่างหนึ่งได้ก็คือ หลังจากที่ผมดึงข้อมูลมาได้ ผมอาจจะเช็คว่ามันมีจุดอยู่ในนี้ไหมนะครับมันมีจุดอยู่ในนี้ไหมนะซึ่งการเช็คว่ามันมีข้อมูลตัวหนังสือที่เราต้องการอยู่ในอยู่ในข้อความที่เราต้องการไหมเนี่ยนะเราก็ใช้ regular expression ได้เหมือนกันนะครับจากตอนแรกเนี่ยเราใช้คำสั่ง regular ไอ้นี้ใช่ไหม regex extract นะครับ regex extract นะ regular expression extract นะเพื่อดึงข้อมูล แต่ถ้าเกิดผมจะให้มันเช็คเฉยๆเนี่ยผมจะใช้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ regex match นะ match ซึ่งการ match เนี่ยผมก็จะไปเลือกข้อมูลที่ผมต้องการนะ แล้วผมจะถามว่าเฮ้ยมันมีจุดอยู่ใช่ไหม สิ่งที่ผมทำก็คือผมก็จะใส่จุดเข้าไปนะครับ ใส่ regular expression เป็นจุดเข้าไป แต่คราวนี้ครับ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ต้องระวังนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถทำ research ต่อได้ก็คือเข้าไปหา Google ได้ อย่างเช่นแบบนะสมมุติว่าผมลองหาก่อนนะ จุด in regex นะสมมตินะผมก็อาจจะเจอหลายเว็บไซต์นะครับ ลองดูหลายๆเว็บไซต์นะ คือเราก็จะไปเจอว่าจริงๆแล้วไอไอข้อมูลเนี่ยนะครับในเรื่องของ regular expression เนี่ยตัวอักษรหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะครับมันเป็นตัวอักษรพิเศษที่มีความหมายพิเศษ อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่าบวกมันคือตัวที่หาข้อมูลซ้ำๆใช่ไหมหรือว่าข้อมูลหลายตัวที่อยู่ติดกัน จุดเนี่ยลักษณะเหมือนกันเลย จุดก็คือเป็นตัวพิเศษเหมือนกัน ที่ ถ้าเราเขียนจุดเฉยๆเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็นว่าจุดเนี่ยเป็นตัวแทนของข้อมูลอะไรก็ได้ หมายความว่าถ้าผมหาจุดนะที่เป็นตัวหนังสือพิเศษเนี่ยใน regular expression เนี่ยผมหาว่าตัวหนังสือเป็นอะไรก็ได้อยู่ในข้อความนี้เนี่ยแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันก็จะออก true หมดเลยถูกไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันไม่มีข้อมูลนะมันถึงจะมันถึงจะไม่ true นะแต่ว่าเนี้ยมันมีข้อมูลปุ๊บมันเป็น true ทั้งหมด ถ้าเราต้องการให้มันหาจุดจริง ๆ โดยที่มันไม่ใช่ตัวแทนของข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เราจะใส่ทับเข้าไปด้านหน้าครับ เนี่ยทับตรงนี้นะ ทับซ้ายไปขวาอย่างงี้นะ ซ้ายไปขวาอย่างงี้ แล้วก็ลากสูตรลงมานะครับ พอเราใช้ reg regex match เนี่ย ถ้ามันเจอ pattern ที่เราต้องการนะครับ หรือว่าเจอ regular expression ที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ย มันจะออกเป็น true ออกมา ถ้าไม่เจอมันจะออกเป็น false เราก็จะเอาเงื่อนไขเนี่ยนะครับไปไปทำงานกับข้อมูลได้ถูกป่ะ อย่างเช่น ผมอาจจะบอกว่า เฮ้ย if อันนี้หมายถึงว่าถ้ามันมีจุดถูกป่ะ ก็คือ if true ใช่ไหม value อ่า if true ก็คือผมบอกว่า เฮ้ย ถ้างั้นนะถ้ามันมีจุดแปลว่ามันเป็นหลักพันถูกป่ะ หลังหลังจากการวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะ เราเจอว่าถ้ามีจุดปุ๊บเป็นพัน ผมก็จะคูณ พัน เข้าไป แต่ถ้าไม่มีจุดปุ๊บ ผมก็จะเลือกข้อมูลนี้เฉยๆ เราก็จะได้การเตรียมข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็คือยอดขายถูกป่ะ อันนี้อาจจะเป็น sales ที่เป็น number เป็นเป็นอะไรเดี๋ยว เป็น float อ่ะ เป็น integer แล้วกันนะ จากตอนแรกที่ข้อมูลที่ผมใช้งานไม่ได้เนี่ย ตอนนี้ข้อมูลผมใช้งานได้แล้วถูกป่ะ เพราะว่าข้อมูลนี้เนี่ย ถ้ามาบอกว่า เฮ้ยยี่สิบสอง ขายแล้ว ยี่สิบสี่จุดหนึ่งพัน ชิ้นเนี่ย มันเอามาบวกลบคูณหารไม่ได้ถูกปะแต่ถ้าผมสกัดข้อมูลออกมาเป็นตัวเลขได้แล้วเนี่ย อันนี้จบแล้ว ผมก็จะสามารถเอาไปแบบ สมมติผมหาร สิบ ใช่ไหมหรือว่าคูณอะไรอะคูณ สอง อะไรก็แล้วแต่ถูกปะผมมีตัวเลขแล้ว พอมันเป็นตัวเลขปุ๊บ มัน clean แล้วมันเอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับนะนี้คือเรื่องของข้อมูลที่เป็น regular expression นะครับ ข้อมูลที่ clean ด้วย regular expression บน Google Sheet นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เรายกขึ้นมานะ base จากข้อมูลที่มาจากเว็บไซต์ Shopee คราวนี้ผมจะทำงี้ ผมจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ regular expression เนี่ย นอกจากที่มันจะใช้บน Google Sheet ได้แล้วเนี่ยนะ มันใช้ใน Python ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งใน Python เนี่ย มันจะมีtrick มีลูกเล่นที่อาจจะทำได้ง่ายกว่าใน Google Sheet เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นชุดคำสั่งที่เราเน้นสร้าง logic ถูกไหมเน้นสร้างขั้นตอน เน้นสร้างขั้นตอนต่างๆ ดังนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างซับซ้อนเนี่ยบางที Google Sheet เนี่ยมันอาจจะต้องทำคอลัมน์หนึ่งต่อต่อสูตรกันไปใช่ไหม มันอาจจะเข้ามา audit อะไรเงี้ยยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปเขียนใน Python เนี่ย มันก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าขั้นตอนมันมาเป็นยังไง ถูกไหมคำสั่งอะไรเรียงกันมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ Pandas นะครับ เข้าไปเปิดตัว Google Sheet ตัวนี้เนาะ วิธีการก็คือนะอันนี้เราดูไปแล้วในในสัปดาห์ที่แล้วที่เราใช้เรื่องของ Pandas ถูกไหมฮะ เข้าไปอ่านตัว Google Sheet นะครับ จริงๆ ไม่ใช่อ่านหรอก ก็คือมันไปดาวน์โหลดให้ แล้วก็เปิดด้วย Python ให้เรานะครับ ซึ่งผมจะเอา Pandas มาใช้งานก่อน เราใช้คำสั่ง pd dot read csv นะครับ แล้วก็จะไปเอาลิงก์ของ Google Sheet มานะครับ นะแก้ไอตัว edit ตรงนี้เป็น export นะครับเครื่องหมายคำถามนะแล้วก็ format เท่ากับ ซี เอส วี นะครับแล้วก็ and แล้วก็ เจ ดี เท่ากับศูนย์เนาะเป็นข้อมูลที่มันมันได้มาจากตัวลิงก์เลยนะครับไม่มีแก้ไขนะครับคราวนี้ตัวนี้เป็น report แล้วกันนะครับ นะเป็นข้อมูล report เนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับจะทำงานกับตารางทั้งทีนะครับจัดการพวก row พวกคอลัมน์ให้เรียบร้อยนะครับ set index มาก่อนเลยนะ นะก็จะได้เป็น report ตัวนี้นะครับก็สิ่งที่ผมทำก็คือเอาคอลัมน์ order นะมาตั้งเป็น row นั่นเองนะครับเสร็จแล้วเวลาที่เรามี data frame เนี่ยนะครับจริงๆคล้ายๆกับเวลาที่เราทำงานกับไอตัว spreadsheet หรือว่าตาราง Excel ถูกปะก็คือ data frame เนี่ยก็คือตารางตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับใน คลิป Python Excel เนี่ยเราได้พูดถึงการทำงานไปแล้วนะครับใน flow ที่เรียกว่าแยกทำรวมถูกไหมในเรื่องของแยกทำรวมนะแยกทำรวมเนี่ยพูดถึงเรื่องของถ้าเราต้องการทำงานกับข้อมูลคอลัมน์ไหนเราต้องเลือกคอลัมน์นั้นออกมาก่อนเพราะว่าเวลาที่เราส่งคำสั่งไปทำงานด้วยเนี่ยข้อมูลแต่ละอย่างมันทำงานไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นตอนนี้ผมได้ sales มาแล้วผมจะอยากผมอยากได้ price มาผมอยากได้ price ต่อจาก sales นะสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยคือผมต้องดึง price มาทำงานด้วยก่อน นะผมต้องดึง price มาทำงานด้วยก่อนนะครับซึ่งพอเราได้ price มาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือเดี๋ยวเราจะสร้างฟังก์ชันที่ใช้ regular expression นะครับเพื่อสกัดข้อมูลตรงนี้ออกมาเป็นตัวเลขให้เราได้ใช้งานครับนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของ regular expression ใน Python กันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ผ่าน library ที่เรียกว่า re นะครับ regular expression นั่นเองย่อมาเป็น re ตัวนี้ แล้วเราก็จะใช้คำสั่งนี้เป็นหลักครับคำสั่งนี้ค่อนข้างใช้ง่ายนิดนึง ผมก็เลยจะชอบคำสั่งนี้ เดี๋ยวผมจะก๊อปข้อมูลตรงนี้นะ ออกมาเป็นตัวอย่างก่อน อย่างเช่น ผมจะตั้งเป็น text นะเท่ากับ ราคาตรง text เท่ากับราคานี้ พอเราได้ข้อมูลตัวอย่างตัวนี้นะ เราจะสร้าง pattern ถูกปะ pattern ของเราก็เมื่อกี้อะไรนะ ตัวเลขใช่ไหมก็คือ raw string นะครับ ใส่ r เข้าไปนะ แล้วก็ใส่ colon ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ colon ดิวงเล็บเหลี่ยมนะศูนย์ถึงเก้าบวกนะ อันนี้คือตัวเลขที่อยู่ติดกันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ เราใช้ผิดพลาดไปรอบหนึ่งนะ คราวนี้เราใช้ถูกแล้ว re.find all นะคำสั่งนี้ใช้ง่ายที่สุดละนะในเรื่องของ regular expression ก็คือนะเช็คก่อนแล้วกันครั้งนี้ใส่วงเล็บแล้วก็กด shift ค้างแล้วกด tab นะครับ สิ่งที่มันรับคือ pattern นะแล้วก็ pattern มาใส่ pattern ก่อนเนาะใน Google Spreadsheet มันใส่ข้อความก่อนถูกป่ะอันนี้ใส่ pattern ก่อน แล้วก็ใส่ข้อความที่เราต้องการทีหลังนะเราจะได้ข้อมูลมา คราวนี้เวลาที่เราได้ข้อมูลลักษณะนี้นะครับ เราก็อาจจะต้องดูข้อมูลของเราเนาะแล้วก็ logic ที่เราไปใช้นิดนึงนะครับ เราจะได้ทำงานกับข้อมูลได้ถูกต้อง อย่างเช่น ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลในราคาของ Shopee ใช่ไหมซึ่งผมเจอว่า ส่วนใหญ่แล้วอ่ะข้อมูลถ้าถ้ามันเป็นแบบว่ามีขีดตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันเป็นข้อมูลที่เป็นได้หลายตัวถูกปะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยของที่เราค้นหาเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่เป็นราคาทางด้านขวา เพราะว่าทางด้านซ้ายเนี่ยบางทีมันเป็นแบบของของตกแต่งอะไรอะไรพวกเนี้ยนะใน Shopee อะนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะดึงข้อมูลที่อยู่ด้านหลังเสมอนะครับข้อมูลที่อยู่ด้านหลังเสมอ ผมก็จะใส่วงเล็บเหลี่ยมลบหนึ่งลงเพื่ออะไรเพื่อที่ผมจะได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาที่ไปทำนะย้ำอีกครั้งหนึ่งคือขึ้นอยู่กับข้อมูลที่เราทำงานด้วยนะครับต้องทำต้องไปทำความเข้าใจกับข้อมูลตรงนั้นก่อนนะครับอย่างเช่นข้อมูลลักษณะนี้ข้อมูลของ Shopee เนี่ยใช้ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะตอบได้ถูกป่ะว่าข้อมูลมันมายังไงทำไม logic เป็นแบบนี้นะครับแต่คราวนี้นะสังเกตว่าในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็เหมือนเดิมนะประเด็นเดิมเลยคือเราต้องอ้างอิงจากข้อมูลที่เราทำงานด้วยนะอย่างเช่น ข้อมูลที่เราทำงานด้วยนะปัจจุบันเนี่ย ทำแค่นี้มันยังไม่จบเพราะอะไรเพราะอย่างเช่นถ้าผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยนตัวอย่างมาตัวนี้ ถ้าผมเปลี่ยนตัวอย่างมาตัวนี้ปุ๊บปัญหาของผมนะก็คือตัวเลขของผมเนี่ย นอกจากที่มันจะมีตัวเลขแล้วมันมีอะไรด้วยครับมันมีลูกน้ำด้วยถูกปะพอมีลูกน้ำด้วยเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะมันจะไม่เห็นเลขที่ถูกคั่นด้วยลูกน้ำนะเราก็ใส่ลูกน้ำเข้าไปนะลักษณะคล้ายๆกับตอนที่เราจัดการกับจุดในตัวของอ่า spreadsheet เมื่อกี้นะพอเราใส่ลูกน้ำไปปุ๊บเรารันตัวนี้ปุ๊บเราก็จะได้ข้อมูลนะแต่ว่าสังเกตว่าข้อมูลตรงนี้นะใน Python เนี่ย มันจะ sensitive กว่า Google Sheet นิดนึงคือเราต้องมีการจัดการตรงนี้นิดนึงเพราะว่าลูกน้ำเนี่ยมันไม่สามารถแปลงเป็นตัวเลขได้ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของ string อยู่นะครับสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น integer นะครับแต่ก่อนเปลี่ยนเนี่ยเราต้องใส่ตัวนี้ไป replace นะครับลูกน้ำถ้าเราใส่ replace ลักษณะนี้นะคือใส่ลูกน้ำแล้วก็ใส่ตัวที่ไม่มีลูกน้ำเนี่ยแปลว่าเราจะลบตัวลูกน้ำออกนั่นเองนะครับเห็นปะแต่คราวนี้เราต้อง test ด้วยนะอย่างเช่นเฮ้ย อันเนี้ยถ้ามันมีลูกน้ำเนี่ยมันไม่มีปัญหาใช่ปะแต่ถ้ามันไม่มีลูกน้ำล่ะ ถ้าไม่มีลูกน้ำล่ะแล้วไป replace มันเกิดอะไรขึ้นนะสังเกตว่ามันไม่ได้เกิด error อะไรนะมันก็มันก็ปล่อยปล่อยผ่านมา ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ลักษณะนี้ได้เลยถูกปะนะเวลาที่เอาไปใช้เนี่ยโดยเฉพาะกับคำสั่งใหม่ๆ หรือว่าคำสั่งที่มันต้องทำงานกับข้อมูลหลาย ๆ รูปแบบเนี่ยนะครับแนะนำให้ลอง test ดูนะว่ามันทำงานลักษณะไหนทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็มันเหมาะกับข้อมูลที่เราทำงานด้วยหรือเปล่านะต้องเป็นรายกรณีไปนะใน Jupyter Notebook เนี่ยเขานิยมใช้ตัวตัวนี้เนี่ยนะครับตัว Jupyter Notebook เนี่ยทำงานเรื่องของ Data เพราะว่าอะไร เพราะว่า Data เนี่ยสังเกตว่าถึงเราจะเรียนเรื่องของคำสั่งไปเนี่ยบางทีมันไม่ได้ใช้ได้ทุกครั้งถูกป่ะคือมันต้องมีการปรับ มันต้องมีการ Adapt เข้ากับข้อมูลด้วยนะ อย่างที่ผมย้ำประเด็นสำคัญเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกใช้คำสั่งหรือว่าเรียบเรียง หรือว่า logic อะไรพวกนี้นะ มันอยู่ที่ข้อมูลของเรามันมันเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับนะคราวนี้พอเราได้ข้อมูลตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น integer ถูกป่ะปุ๊บพอเราได้ integer ปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งที่เราจะใช้จัดการกับข้อมูลตรงนี้ เพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นตัวเลขพอเป็น integer ปุ๊บเป็นตัวเลขแล้วสามารถคูณบวกลบคูณหารได้ แต่ก่อนที่เราจะไปใช้ได้เนี่ยนะครับเราต้องรวมตรงนี้เป็นฟังก์ชันก่อนนะซึ่งฟังก์ชันเนี่ยวิธีการทำคืองี้ เราจะเอาทุกคำสั่งที่เราใช้เนี่ยนะครับรวมอยู่ในเซลล์เดียวกัน ก็คือผมกดที่เซลล์นี้นะ กด shift ค้างไว้แล้วกดที่เซลล์ที่ผมต้องการนะ แล้วกด shift M นะครับ รวมเข้ามาอยู่ในเซลล์เดียวกันก่อน แล้วผมจะสร้างฟังก์ชันครอบเอาไว้ก็คือ def นะตั้งชื่อฟังก์ชันเลยครับ ก็คือตั้งอะไรก็ได้นะ อย่างเช่น อันนี้คือ get uh, price integer แล้วกันนะ แล้วก็ครอบคำสั่งทั้งหมดนะครับ กดแท็บทีหนึ่งให้มันไปอยู่ในฟังก์ชัน คราวนี้ฟังก์ชันเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย สาม ส่วนนะ ฟังก์ชันคือคำสั่งถูกไหมส่วนแรกคือส่วนที่เป็นคำสั่งที่อยู่ในตัวฟังก์ชัน อันนี้คือเราเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนถัดไปคือส่วนที่มันต้องรับข้อมูลมาจากข้างนอกฟังก์ชันครับ อยากให้มองว่าฟังก์ชันเนี่ยเหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่งนะที่มันต้องมีการรับวัตถุดิบมาใช่ไหมแล้วก็ทำตามเครื่องจักรที่ตั้งไว้แล้วก็ส่งข้อมูลออกไปนะส่วนที่เรายังไม่ได้พูดถึงคือส่วนที่เป็นการรับข้อมูลมาจากข้างนอกนะ เราก็ต้องมาดูครับว่าในฟังก์ชันนี้เนี่ยเราพูดข้อมูลอะไรบ้างเนี่ย พูดถึงข้อมูลอะไรบ้างที่อยู่ด้านนอก อย่างเช่น pattern เนี่ยคือข้อมูลที่อยู่ในฟังก์ชันเห็นปะอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน text เนี่ยอันเนี้ยคือข้อมูลที่มาจากข้างนอก เราต้องมาใส่ที่ตัววงเล็บนี้นิดหนึ่ง อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือข้อมูลที่ใส่เข้ามาในฟังก์ชัน อันนี้คือสิ่งที่เราทำในฟังก์ชัน ถัดไปคือสิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้องส่งต่อข้อมูลออกไปนะ ซึ่งข้อมูลที่เราอยากได้จากตรงนี้คือข้อมูลตัวนี้ถูกป่ะ ข้อมูลผลลัพธ์หลังจากที่เราแปลงข้อมูลทุกอย่าง แล้วก็แปลงออกมาเป็น integer เรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะรันตัวนี้ ผมก็จะสร้างเป็นฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าถ้าผมเรียกใช้ฟังก์ชันนี้นะ get price integer นะ get price integer นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูล text ตัวนี้เข้าไปนะ สังเกตว่าฟังก์ชันผมอ่ะก็จะเข้าไปทำงานตามที่เราเขียนเอาไว้เมื่อกี้นะ แล้วก็ส่งข้อมูลออกมา เสร็จแล้วเราจะเอาฟังก์ชันนี้นะครับมาใช้กับข้อมูลที่เราเตรียมไว้ในตารางนะ ก็คือเราใช้คำสั่งนี้ครับ apply นะ apply ตรงนี้นะ apply เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราดึงข้อมูลในหนึ่งคอลัมน์แล้วมันกลายเป็น object ประเภท series หน้าตาประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดผมต้องการใช้กับตารางอย่างเงี้ยที่เป็นหน้าตาอย่างนี้เนี่ย อันนี้จะใช้ apply map นะครับ apply นะแต่ว่าใน price เนี่ยเราใช้ข้อมูลตัวเดียวเนาะ เราก็ใช้ apply ตัวนี้ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ apply map ก็ได้ แล้วก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไปนะจากตอนแรกก่อนที่ผมจะรันตัว apply เนี่ย สังเกตว่าเห็นไหมสังเกตว่าลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะ ข้อมูลของเราจะไม่ clean ข้อมูลของเราจะมันจะมาจากตัวไอตัว spreadsheet เลยถูกปะแต่เพราะแต่ถ้าผมใช้ apply เข้าไปปุ๊บ สังเกตว่าข้อมูลของผมจะ clean เรียบร้อยแล้วนะ ข้อมูลของผมจะ clean เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเหมือนเดิมเลยครับ แยกทำถูกปะอันนี้เป็น price integer นะ แยกทำแล้ว ก่อนจะรวมทำไงครับ ซีรีส์นี้ชื่ออะไรอยู่ครับ ตอนนี้ชื่อ price นะครับ แก้ชื่อก่อน แก้ชื่อนะ เป็น price integer และ merge กลับไปนะ แยกทำรวมนะ แยกทำเสร็จแล้วเรารวมกลับเข้าไป merge นะครับ ใส่ price integer เข้าไปนะ แล้วก็เหมือนเดิมเลย เราใช้ index ก็ left index true นะ right index true นะครับ ใครที่ยังต้องการเวลาในการทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปก่อนนะ คลิป Python Excel นะครับ สรุปไว้ทุกอย่าง คราวนี้พอเมื่อเสร็จเราก็จะได้ตารางที่เรามีข้อมูลพร้อมใช้งานถูกป่ะนี่อันนี้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งผมจะทำงี้นะ ผมจะเอาไว้นี้เป็น report final นะ แล้วก็ save report final ออกไปเป็น to Excel อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นชื่อ report final เลยเนี่ยแหละนะ Excel แล้วก็ผมก็จะไปหาไฟล์ชื่อที่ผมตั้งเนี่ยในคอมพิวเตอร์ผม report final นะ .xlsx report final .xlsx นะ มันก็จะเซฟออกมาเป็นไฟล์ Excel ถูกไหมลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมาเรียบร้อยแล้วนะแล้วถ้าเกิดสมมติว่า เฮ้ย ผมเก็บข้อมูลเอาไว้ที่ Spreadsheet เป็นหลักนะ ผมก็จะหาทางกลับไปที่ Spreadsheet ของผมนะ ผมก็จะก๊อปข้อมูลนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ไปวางที่ Spreadsheet นะ วางที่ Spreadsheet แล้วก็อันไหนที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย อย่างเช่นอันเนี้ยก็ลบออก อันนี้ก็เป็นวิธีที่วิธีหนึ่งเหมือนกันถูกไหมเราไม่ต้องใช้แรงเยอะนี่เราจะไม่ต้องเข้าไปเขียนโค้ดให้มันอัปโหลดขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็manual ผสม auto ผสม Jupyter Notebook ผสมสูตรอะไรไปก็ได้ถูกป่ะนะแล้วเราก็จะได้คำสั่งนี้มา เราจะได้ข้อมูล สอง อันนี้มาเป็น sales แล้วก็เป็น price ผมจะบอกว่านี่คือ total sales นะสมมติแล้วเอา สอง อันนี้มาคูณกัน คราวนี้ผมก็จะได้ยอดขายแหละของของข้อมูลที่ผมเก็บมาจาก Shopee ถูกไหมจากช็อปใน Shopee นะแล้วก็วิธีการใช้งานนะอย่างเช่น ผมอาจจะสร้างเป็น Bubble Graph ถูกไหมอันนี้คือข้อมูลที่เราเก็บมาจาก Shopee clean แล้วพอ clean เสร็จเราก็จะสามารถเอาข้อมูลไปใช้งานได้เนาะก็จะครบ loop แหละนะครับในเรื่องของการทำ Data Analytics นะเบื้องต้นนะเวลาที่บอกว่าเฮ้ยมีเรื่องของ Data เข้ามานะ process จะประมาณนี้ เราต้องมีการดึงมา มีการ clean จัดการนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานอย่างเช่น เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะเรื่องของกราฟอยู่ไหนนะอ๋ออันนี้ก็ได้นะกราฟนะผมบอกว่าเอากราฟที่ data range ของมันตั้งแต่ A ถึง K อย่างเงี้ยนะ แล้วก็อาจจะใช้ตัวที่ผมชอบนะเป็น bubble graph bubble graph bubble graph เนี่ยต้องละต้องเลือก สาม อย่างนะ อย่างแรกผมจะเลือก x x axis เนี่ยผมจะเลือกเป็น ราคาแล้วกันนะ จะได้เห็นว่ามันมีการกระจายตัวของราคาเท่าไหร่นะครับในตลาดในข้อมูลที่เราเก็บมาได้ y axis เป็นจำนวนที่ขายได้นะจำนวนที่ขายได้ ก็คือตัวไหนที่ขายดีนั่นแหละ แล้วก็ size size ของเราเนี่ยจะเลือกเป็น total sales นะ series เนี่ยมันคือการ label ถูกป่ะว่าแต่ละข้อมูลเนี่ยเราจะให้มันแสดงผลเป็นข้อมูลของอะไรนะผมจะให้มันแสดงเป็นเป็นอ่า shop แล้วกันนะ เป็นในนี่ดีกว่า เป็นลายสินค้าดีกว่า เป็นลาย title แล้วก็ size size ของผมเนี่ยจะเลือกเป็น total sales นะผมก็จะได้ข้อมูลมาแล้วว่า เอ้ย ตลาดเนี้ยมันกระจุกตัวกระจายตัวยังไงเห็นไหมนะ ถ้าสมมุติว่าผมโฟกัสที่ตลาดราคาสอง สองพันห้าร้อยเนี่ย ผมจะเจอแล้วนี่ อันนี้เห็นไหมเหมยกู้อ่ะไม่ไม่น่าใช่นะ สีส้มสีส้มของนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้ว่ามันคือของอะไรบ้างนะครับ หรือว่าอาจจะลองตั้งอีกอันหนึ่งนะ คือ ไอ ดี ไอ ดี ก็คือเอาชื่อไปแปะ อย่างเช่น ผมอาจจะบอกว่า เฮ้ย ผมรู้แค่อ่า shop ก็พอ ผมก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ อันนี้มันคือของร้านอะไรนะ ในราคานี้สมาร์ทสยามนะ อันนี้ขายดีเห็นไหมขนาดใหญ่แล้วก็อยู่สูงด้วยนะครับ แต่ว่าอยู่ใน range แบบพันห้าอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับ ในเรื่องของ Regular Expression นะ ก็จะเป็น part สำคัญนะครับในการในกระบวนการใช้ข้อมูลนะครับ ตั้งแต่เราเก็บมาใช่ไหมเก็บมาแล้วมีเรื่องการจัดการนะใน Excel แล้วก็มีเรื่องของการปรับอ่า format ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการสกัดมาเป็นข้อมูลที่พร้อมใช้งานนะ ซึ่งตัวนี้ก็สังเกตว่าจริงๆ ไม่ได้ใช้ได้เฉพาะใน Python ถูกปะมันก็ใช้ใน Spreadsheet อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจเรียนเต็มนะ ก็มาเรียนกับ Bootcamp ได้นะ ก็เรียนทั้งทั้ง loop เลยนะครับ ตั้งแต่เก็บมาจนถึงการวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของคลาสวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าใครที่อยากให้มีบทเรียนฟรีๆอย่างนี้นะครับ บทเรียนดีๆ อย่างนี้นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ให้กับ YouTube Ultimate Python แล้วก็กดติดตาม Ultimate Python บน Facebook แล้วก็บน TikTok แล้วก็คอมเมนต์นะแท็กเพื่อนมาเรียนกันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่กันยาวๆนะครับ สวัสดีสำหรับวันนี้นะครับซิป้าต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับ